ครับ สวัสดีครับ อันนี้เราจะมาดูปัญหา ปลั๊กไฟ เต้าปลั๊กไฟเสียบแตกนะครับ ส่วนใหญ่ บ้านแต่ละบ้านก็จะเจอปัญหาแบบนี้นะครับ ก็คือแตก ขาจะแตก นะ เจอปัญหากันเพราะว่า ขาเต้าปลั๊กเสียบ ค่อนข้างอ่อนมากนะครับ พอเดินเตะหน่อยนึงก็ จะโยกแยกแตกแล้ว เดี๋ยว วันนี้เราจะ มาทำวิธีแก้ไขกันโดย การยึดให้แน่นนะครับ เหมือนเดิม ด้วยวิธีง่ายๆครับ ที่ทุกคนก็ทำได้ครับ ติดตามชม ครับ ก็มีวิธีแก้ไขง่ายๆนะครับ โดยใช้สกรู เกียร์ปล่อยตัวยาวนะครับ โดยที่ มันสามารถ ไขได้ทะลุ ถึงด้านหลังนะครับ ตัวนี้ นะครับ ก็ตัวนี้ผมทำการเจาะ เจาะรู ฝังพุกไว้แล้วเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้นะครับ ทั้งสองฝั่ง สองฝั่งเลยนะครับ ครับ ตัวนี้แล้วเราก็จะใช้ สกรูพุกตัวนี้นะครับ ในการเจาะยึดทะลุ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เดี๋ยวผมจะเจาะยึดให้ดูนะครับ ว่ามันแน่นและก็แข็งแรงแค่ไหน นี่ครับ เป็นไง แน่นตึกเลยครับ อันนี้ครับ ดูครับ ครับ แน่นตึกเลย ขยับยังไงก็ไม่ออกนะครับ แน่นมาก แน่นตึกเลย อันนี้ก็เป็นวิธีแก้ไขง่ายๆนะครับ แล้วก็ ทำการปิดฝาเข้าไปเหมือนเดิม ปึ๊บ มา มันก็กลับมาเหมือนเดิมแล้วนะครับ ครับ เป็นไงครับ จากคลิปนี้ คิดว่าพี่ๆทุกคนน่าจะทำกันได้นะครับ วิธีทำง่ายๆ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ช่างจา ชาแนล นะครับผม ขอบคุณมากครับผม